อืม สวัสดีครับ อยู่กับผมมิยากิคุงนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ วัน เอ็กซ์ ครับ map เอ่อ Blox Fruits นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแกะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นแกะ เอ่อสคริปต์โหมดปกตินะครับ พี่ก็รันมาแล้ว หน้าแรกจะเป็นเอ่อ auto ฟาร์มเวลแล้วก็ auto ฟาร์มกล่อง แล้วก็ฟาร์ม mastery ผลฟาร์มอะไรต่างๆนะครับ หน้าต่อไป จะเป็นการอัพ stack อ่า ต่อไปก็จะเป็นการทำหมัดนะครับ หมัดอิเล็กโต พวกหมัดอิเล็กโต วี สอง หมัดมังกร วี สอง หมัดซุป แล้วก็ดาบ บิ๊กมัม Elite Boss มีต่างๆนะ auto ฟาร์มฮาคิ แล้วก็ auto ทำฮาคิ วี สอง นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการซื้อ อของต่างๆ ต่างๆ ต่อไปก็จะเป็นการ เปลี่ยนเกาะ แล้วก็มีลงดันด้วยนะครับ มี Q Player แล้วก็ เปิดกล่องระยะไกล เปิดอะไรต่างๆ เปลี่ยน ฝั่ง อ่ะ พี่ก็จะ เปิด auto farm ให้ดูนะครับ เลือกอาวุธ แล้วก็เปิด auto farm โอ้ยังตึง auto farm กล่องก็ดีนะ ของ วัน เอ็กซ์ เนี่ย ดีอ่ะ มีแบบ กันบักมอนด้วย ดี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  แบบนี้ก็ฟาร์มได้ทั้งคืนอ่ะ ถ้ามีกันบักมอนแบบนี้ ก็มีการบักมอน เออ ไม่ มีการแบบ มันมีการบักมอนนะครับ มอนบักมันก็จะเปลี่ยนตัว ถือว่าดีนะ หาดูก่อนว่ามีโค้ดใส่ปะ <laughs> ออโต้ฟาร์มหนึ่งกับออโต้ฟาร์มสอง เราแตกต่างกันไหมวะเนี่ย มีผล ที่คนอื่นทิ้ง เก้าร้อยเมตร โอเค ไม่อยากดูกล่อง เนี่ย <laughs> แย่งเข้าฟาร์ม เรานี่คนดีจริงๆ <coughs> งั้นก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ